ไอ้เด็กกระดอกเป็นคนเรียนมาดูสภาพอะไรที่เรา
เฮ้ยเด็กก็เปิดอย่างแล้วก็ตามที่เขาแล้วก็ตามที่เขาเฮียภาษาแม่แล้วก็ต่อคุย
ไอ้แย่ก็เราฟังได้แค่นี้เลยแค่นั้นไอ้เหี้ยก็ดับ
เรามาต่อแม่เฮียเราไปเฮียภาษาแม่แล้วก็ตามที่เขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียก็แต่หีแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่ดีต่อน้ำแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เด็กเขาเฮียกับผู้ชายแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเราแล้วก็ต่อคุย
ไอ้เด็กกระดอก ไอ้เด็กกระจอกมาก ไอ้ขี้ข้าก็มันดูสภาพอะไรที่โง่ไม่ได้แต่ขี้แค่นั้นแต่ขี้เขาอย่าง แบบนี้ครับคนละ ไอ้เด็กกระดอกไอ้เด็กกระดอกไอ้จับคนละไม่ได้เทียบนั่งเรียนมาทำอะไร
เฮ้ยเด็กเฮียเด็กอย่างมันแล้วก็แต่เฮียนั่งมาโนใช่แม่แล้วก็แต่หีโนทีด่าไปที่แม่แล้วก็ต่อคุย
ไอ้เด็กกระดอกเรื่องของไอ้ตาไม่ได้เป็นสติเลยโง่ไอ้เค
เด็กก็บอกเฮียเราเขาแล้วก็แต่แม่เฮียภาษาฮาฮีแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่นั่งพูดแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็ต่อคุยเรามาต่อแม่เฮียเราแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เด็กเขาไปจำแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วเฮียภาษาแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เด็กต่อแม่แล้วก็แต่เฮียเรา
แต่ได้แค่นี้หรอครับน้อง เป็นคนละไม่ห้องเรื่องอะไรไอ้เด็กกระดอกไอ้เหี้ยเพื่อน เป็นคนละไม่เหี้ยไอ้เด็กกระดอกดูสภาพอะไรที่โง่ ขนาดจริงแต่จังเราเปิดภาพไอ้เด็กกระดอกดูจะดีได้มันได้เหี้ยไม่รู้ดีที่เราไปแล้ว
เด็กเสียวด้านล่างอย่างมันแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แม่แล้วก็แต่เฮียกู
เหี้ย เหี้ยเราไปครับพูดการเรียนดีแล้วครับน้องก็ไปเหี้ยเราไปเหี้ยตอนไปเหี้ยหน้าอย่างไฟก็ไปเหี้ย
นี่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่แม่เขาไม่ก็ตอบแม่เฮียเขาเด็กวันละมีแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็เฮียแล้วก็แต่โง่
สตรีแค่ปากที่หน้าไปเหี้ยตัวมันก็อ้วนก็เหี้ยไม่รู้เดี๋ยวไปอยู่ช้างน้ำแล้วไปไหนมาแล้วไปโง่ บอกแล้ว
แล้วก็แต่แม่แล้วก็แต่แม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียแล้วก็แต่แม่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาไม่เฮียภาษาแม่แล้วก็ต่อคนให้แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาไปจำแม่แล้วก็แต่เฮียเขาเฮียก็แต่เด็กตลาดแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็ต่อคนแล้วมาต่อแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาไปจำแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียก็แต่เฮียแล้วแต่แม่แล้วก็แต่แล้วก็แต่เฮียเราเฮ้ยเด็กก็ไปอย่างแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็ต่อเฮียเราแล้วก็แต่เฮียแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็ต่อคุย
ไว้ไอ้เด็กต่อรับ เร็วเร็วดูสภาพอะไรเหี้ยไอ้เด็กต่อรับ ไอ้เพื่อนได้แค่นี้เลยครับน้องก็ไอ้คนเจงแต่เรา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 ไปคน ไอ้ตั้งเราไปเท่าไอ้เด็กต่อเราไปคน ภาพอะไรเหี้ยก็เรื่องก็จริงแต่เราไอ้เด็กต่อที่เขาจะเป็นตั้งเราภาพ ไว้ที่เรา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 ไอ้คนไอ้เด็กต่อ ไอ้เหี้ยไปได้ยังไม่ทำเราเหี้ยไม่รู้ดีไปสมตัวนะกันวันนี้
แล้วมาจีแล้วก็ต่อแม่แล้วก็ต่อเฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วแม่แล้วก็แล้วก็ต่อเฮียเขาแล้วก็ต่อแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็เฮียแม่ก็ต่อเด็กต่อแม่แล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็แต่เฮียเขาแล้วก็ต่อคุย
ตายเดี๋ยวมันไม่รู้ดี ไปคนละเหี้ยไม่ได้ลูกต่อไว้เราบอกเหี้ย เหี้ยมันนั่งหลังสภาพ บอกแบบไปไปเหี้ยกับกับ
วายเฮียเล่นอะไรกูไม่ได้ไงไม่เล่นรูปไงโง่คุยกันบอกแม่แล้วก็ต่อเฮียเขาแล้วก็แม่แล้วก็ตามแม่แล้วก็ต่อเฮียเขาแล้วก็ต่อเด็กต่อแม่แล้วก็ต่อเฮียเขาแล้วเฮียภาษาแม่แล้วก็ต่อคุย
ไอ้ชอบทำอะไรไอ้ต่อคนละเหี้ยภาพเหี้ยโง่ เราไปเหี้ยเราเหี้ยมันไปเหี้ยเราไปเหี้ยเราไปเหี้ยคุย ไม่เราไปเหี้ยเราไปไอ้เด็กต่อเราไปมาดูภาพอะไรที่เราไปคนไปเหี้ยไปไปคนนั้นกันดีเลยนะดีมึงดูอะไรที่ความเราไปเหี้ยโง่ว่าเราไปคนไปเราเราไม่ด่าแค่นี้เลยที่เราไปไอ้คนเราไปมึงด่าได้แค่นี้หรอครับเราไปคนเราไปเหี้ยเรามาเราไป
ที่ก็เปิดยาวแล้วก็ตัดไปเรียกเขาแล้วก็แต่เสียตาไปแล้วก็ตัดเขาแล้วก็ตัดไปโง่คุยแล้วก็ต่อที่เราแล้วก็เปิดที่บอกมันแล้วก็ตัดไปเรียกเขาเฮียภาษาแม่แล้วก็ตัดไปเรียกแล้วก็บ้าไว้แล้วก็ตัดที่แล้วก็ตัดไม่เฮียภาษาแม่แล้วก็ตัดที่เขาแล้วก็ตัดที่แล้วก็เขาไปแล้วก็ตัดไม่เฮียเราแล้วก็เฮียเดินเขาโง่คุยแล้วก็ตัดไปที่เราเขาแม่แล้วก็ตัดแล้วก็ตัดที่เขาแล้วก็ตัดที่เขาแล้วก็ตัดที่หน้าหอมแม่แล้วก็ตัดที่เขาแล้วก็ตัดที่เรา
ไอ้เด็กต่อ ได้แค่นี้หรอครับไอ้คนไปนั่งเรียนมาพ่อจะพ่อ กูจะบอกว่าเราไปไอ้เหี้ยโง่เราไปเหี้ย ตามยังไม่ไอ้เหี้ยเสียวเรากูจะบอกเราไปเหี้ยเรา
แล้วก็ตัดที่เขาแล้วก็ตัดไปที่เราเขาแล้วก็ตัดได้เลยขอบคุณครับแล้วก็ตัดไปเรียกให้ไปเยี่ยปอดได้บ้างแล้วก็ตัดไปเรียกก็ตัดไปเรียกเขาแล้วก็ตัดไปเรียกเขาแล้วก็ตัดไปเรียกเขาเรียกโง่เฮ้ยขิงกูอีกขิงกูอีกดีมาลองขิงกูอีกมีแค่นี้เหรอเฮ้ยเด็กก็เปิดมาเฮียเราก็ไปยิ้มแม่แล้วก็ตัดไปเรียกเขาแล้วก็ตัดไป
เราไปไอ้เหี้ย ไอ้เด็กต่อ เราภาพอะไรโง่ ไม่เราไปคน ไม่ ไอ้เด็กต่อเราไปเหี้ยตั้งไปเขาเป็นคนไอ้เหี้ยโง่ ต่อไปไปเราไปไอ้เด็กต่อเราไปคน ไอ้เหี้ยตั้งหลัง บอกไอ้เป็นคน
แล้วก็ตัดไปเรียกแล้วก็มาแล้วก็ตัดไปแล้วก็ตัดเฮียเราเขาแล้วก็ตัดเด็กตลาดแล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดไปเรียกโง่
ถ้ากูหนาเจงแต่จากเราบอกแค่ไอ้เด็กต่อเราไอ้เหี้ยเป็นคนเราไม่เอาไอ้ประโยชน์กูจะบอกว่าบางทีเรา
แล้วก็ตัดได้แม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดแม่ไปเฮียเขาต่อคุย
ไอ้ เด็กต่อเราเป็นคนเรา
แล้วมาตัดไปเฮียเขาแล้วก็ตัดแม่แล้วก็ตัดเฮียแล้วก็ถีแม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดเฮียเราบอกมาลองขิงกูอีกดิมาลองแล้วก็ตัดเฮียเขาแม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดแม่เฮียเขาแล้วก็ตัดเฮียเขาไปจำแม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดคุยแล้วก็ตัดเฮียเขาที่แม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดเด็กเขาไปจำแม่แล้วก็ตัดเฮียเขากอกลุยกอกแม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดเฮียเราวายเฮียมาลองวายเด็กพิมพ์ได้แค่นี้เหรอมาลองพิมพ์อีก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูหนาเราเป็นการที่ไม่รู้ดีเลยไอ้ตอนเป็นคนเราไอ้คนเราเป็นคนเหี้ยเราไปคนเราไม่ได้ก่อนพอได้เหี้ยมานั่งร้องไอ้เด็กต่อ เราไปดูภาพอะไรเหี้ยนะ เราไอ้ เหี้ยเราเป็นคนเราไม่เอาไอ้เด็กต่อเรา ลงเล่า กูจะบอกเลยว่าคนเราไม่เราเป็นคนเราไม่เอาไอ้เด็กต่อเราไปเราดูภาพใน ที่เราจะค่อยได้มาเราเป็นไอ้เด็กแบบนี้หน้าตาอย่างเราตาเราบอกที่เป็นคนเราไม่ไอ้หน้าตาที่ใครหน้าที่เขา
แล้วก็ตัดเฮียเขาไปแม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็ตัดแม่โง่วายแต่ต่อแม่แล้วก็ตัดเฮียเขาแล้วก็เฮียเขาแล้วก็ตัดเฮียเขาเด็กเขาไปแม่แล้วก็แล้วก็ตัดเฮียไม่
ไอ้เหี้ยดูภาพอะไรเหี้ยเราไอ้เด็กต่อ เหี้ย มึงด่าที่ที่เราด่าเราจ่ายแม่
แล้วก็หนีแม่แล้วก็ต่อคุยแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อบ้านแล้วก็ต่อพี่นั่งหาแม่พี่ก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็เจ๊นั่งพูดมาเหงโง่ไอ้เด็กจับสมาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อหน้าพูดแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ใส่ที่เขาแล้วก็เฮียปัดใส่ที่แม่โง่ปัดใส่ฮักที่แม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ไอ้เด็กตาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่หน้าตาแม่แล้วก็ต่อพี่เขาปวดลิ้นหมาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เหนือแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ใส่หน้าพูดมาแล้วก็แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ไอ้เหี้ยโง่ไว้เฮียก็ตอบไม่นั่งพูดมาแล้วก็ต่อพี่เลยไว้แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อพี่แล้วก็ต่อแล้วก็ต่อพี่เขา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 แล้วก็ต่อคุยแล้วมาไม่แล้วก็ต่อเด็กวิชาบ้านแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็เฮียภาษาแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อวิชาบ้านแล้วก็ต่อพี่เขาต่อคุยให้เด็กเชี่ยนี่ก็เปิดยามันแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อเด็กตาลาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อเด็กวิชาบ้านแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อลูกผีบ้านแล้วก็ต่อคุยแล้วมาต่อพี่เราแล้วก็ต่อลูกบ้านแล้วก็ต่อคุยแล้วก็ต่อพี่เราแล้วไอ้แล้วก็ต่อแม่แล้วเขาแล้วก็อยากเด็กต่อบ้านแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อวิชาบ้านแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อให้ภาษาแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่โง่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อบ้านแล้วก็ต่อพี่แล้วก็ต่อแม่แล้วก็ต่อคุยแล้วก็ต่อบ้านแล้วก็แล้วก็ต่อเราให้ไม่ภาษาบ้านแล้วก็ต่อพี่ เด็กก็ไปที่เราแล้วก็จะแล้วก็ต่อบ้านแล้วเด็กก็ไปบ้านแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาไม่แล้วโง่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อบ้านแล้วก็ต่อพี่ลูกพี่แม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาไม่แต่แม่แล้วก็ต่อพี่ลองปีปีแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อน้องจีแม่แล้วก็นั่งตีแม่แล้วเฮียมานั่งขับแม่แล้วก็ต่อแล้วก็ต่อพี่เราเฮ้ยเด็กก็เปิดอย่าไปเฮียเราแล้วก็ต่อเด็กหัวเตะยาตายแม่แล้วก็ต่อพี่เราวันอยู่ฟังยาเบอร์แม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็แล้วก็ต่อมันหาแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วว่าข้อข้าไว้เด็กกับแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วต่อเฮียปิดคอมเมนต์แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วต่อให้โง่แล้วก็ต่อจะไม่ที่เราเป็นจักรแลเป็นแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อเฮียปะแสแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อมันหาแม่เฮียปะเตแม่แล้วก็ต่อเฮียแล้วก็เฮียแม่แล้วก็แล้วก็ต่อคนแล้วก็ต่อแม่เฮียเราแล้วก็ต่อเด็กตับแม่แล้วก็ต่อเขาแล้วก็ต่อเฮียเขาแล้วก็ต่อเด็กเสือที่แม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ปลาแล้วก็ต่อแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแม่แล้วโง่แล้วก็ต่อพี่แม่แล้วก็ต่อแล้วก็ต่อพี่เขาแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแม่แม่แล้วก็ต่อพี่เขาเฮ้ยเด็กก็เปิดมันแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อจะเข้าลงมาแล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อพี่เขาเฮ้ยคณะคณะเคเคแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อมาหาแม่เฮียปล่อยแม่แล้วก็ต่อพี่เขาไอ้ดีมากแม่แล้วก็ต่อพี่เขาแล้วก็ต่อแม่โง่ว้าเหี้ยปิดห้องเว้ย เฮ้ยปิดห้องเฉยไอ้เหี้ย ปิดห้องทำไมอ่ะ ด่าไม่สู้ครับปิดห้องครับไอบี